สวัสดีค่ะคุณครูนางค่ะ นางลัคนาสิริจันทร์ค่ะสอนห้องแอปเปิลค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเรียน ฤดูในประเทศไทยค่ะฤดูในแบบในประเทศไทยของเรานะคะมีอยู่สามฤดูค่ะมีฤดูหนาวฤดูฝนและฤดูร้อนค่ะ เรามาดูเครื่องแต่งกายและการดูแลตนเองในฤดูหนาวนะคะก็จะมีเสื้อกันหนาวใส่เสื้อกันหนาวจะทำให้ร่างกายอบอุ่นค่ะแล้วก็ใส่กางเกงขายาวนะคะ แล้วก็มีหมวกนะคะแล้วก็ผ้าพันคอค่ะจะทำให้ร่างกายของเราอบอุ่นนะคะจะไม่เป็นไข้ ช่วงฤดูหนาวนะคะก็จะเป็นช่วงกลางเดือน ตุลาถึงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เรามาดูอีกเครื่องแต่งกาย ดูแลตนเองในฤดูฝนนะคะก็จะมี เสื้อกันฝนทำให้เราไม่เปียกฝนนะคะแล้วก็รองเท้าบูทค่ะแล้วก็ลม ฤดูฝนนะคะก็จะเป็นช่วงกลางเดือนพฤษภาคมถึงเดือนตุลาคมค่ะ เรามาดูอีกเครื่องแต่งกายและการดูแลตนเองในฤดูร้อนนะคะอากาศร้อนเราไม่ควรใส่เสื้อผ้าที่หนาๆนะคะเราจะใส่เสื้อผ้าที่บางๆนะคะก็จะมีเสื้อกล้ามกางเกงขาสั้นใส่หมวกแล้วก็มีพัดและอีกอันนึงคือ แว่นตานะคะกลาง เดือนนะคะก็จะเป็นกลางเดือนกุมภาพันธ์ถึงกลางเดือนพฤษภาคมนะคะ แล้ว ฤดูร้อนนี้เราก็สามารถที่จะกินอะไรที่ให้คลายร้อนได้ก็จะมี ไอศครีมนะคะถ้าอากาศร้อนๆเราไปกินไอศครีมนี่จะทำให้เราสดชื่นขึ้นและ ดื่มน้ำเย็นๆได้นะคะพวกผลไม้ก็เหมือนกันก็จะมีพวกแตงโม นะคะจะทำให้เราสดชื่นค่ะอ่ะเรามาดู โรคต่างๆในฤดูฝนกันนะคะส่วนมากก็จะเป็นตาแดง อาหารเป็นพิษอาหารเป็นพิษนี้ส่วนมากจะเกิดขึ้นในฤดูร้อนนะคะและที่สำคัญอากาศร้อนๆนี้อาหารก็จะบูด ก็จะบูดง่ายนะคะ โรคฉี่หนูโรคฉี่หนูนี้จะพบมากที่สุดในช่วงฤดูฝนนะคะไข้หวัดไข้หวัดก็จะช่วงฤดูฝนเหมือนกันเพราะเด็กๆจะชอบเล่นน้ำฝนนะคะ โรคจากยุงนี่ ช่วงมียุงลายนะคะจะทำให้เป็นไข้เลือดออกนะคะโรคตับอักเสบ น้ำกัดเท้าน้ำกัดเท้านี้จะช่วงฤดูฝนนะคะ เด็กๆจะไม่ชอบใส่รองเท้า จะเดินย่ำกับน้ำที่สกปรกนะคะโรคประจำตัวและก็พิษจากเห็ดนะคะคนไหนชอบทานเห็ดนี้ต้องดูดีๆนะคะเพราะว่ามีเห็ดหลายชนิดที่ทานไม่ได้ แล้วก็สัตว์ที่มีพิษ ส่วนมากจะเป็นช่วงหน้าฝนนะคะพวกตะขาบพวกแมงป่องนะคะจะมีเยอะช่วงหน้าฝนค่ะและอีกอันหนึ่งก็คือระบบทางเดินหายใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนตัวเลขก่อนนะคะ อันนี้คือ เลขหนึ่ง เลขสองค่ะ เลขสามค่ะ เลขสี่ค่ะ เลขห้าค่ะ เลขหกค่ะ เลขเจ็ดค่ะ เลขแปดค่ะ เลขเก้าค่ะ เลขสิบค่ะอ่าเราทบทวน การนับหนึ่งถึงสิบแล้วเดี๋ยวเราจะมาทบทวนตัว สอนตัวนี้คือตัว B เบอร์เบอร์ B เบอร์เบอร์นะคะมี เบอร์เบอร์ book เบอร์เบอร์ bee เบอร์เบอร์ ball B เบอร์เบอร์ butterfly เบอร์เบอร์ black hole นะคะ อ่า และที่สำคัญนะคะอยากจะฝากว่า ฤดูที่ ฤดูในประเทศไทยมีสามฤดูให้เด็กๆทุกคนรักษาสุขภาพของตนเองให้ดีนะคะเพราะว่า หน้าฝนเด็กๆก็จะชอบเล่นน้ำฝนกันใช่ไหมคะหน้าหนาวหน้าหนาวเด็กส่วนมากจะไม่ชอบใส่เสื้อกันหนาว หน้าร้อนหน้าร้อนเด็กๆจะชอบกินไอศครีมเยอะนะคะการกินไอศครีมเยอะมันจะไม่ดีเลยเดี๋ยวจะทำให้เด็กๆเป็นหวัดได้นะคะอ่ะ วันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ